บทที่ 9 เมื่อไมเคิลแก้ปริศนาเวทมนตร์ กัปตันเรือนั่นเองที่อยู่ตรงประตูและมารับเวทมนตร์เรียกลมของเขาในที่สุด เขาไม่พอใจเลยที่ต้องรอ ถ้าฉันออกเรือไม่ทันกระแสน้ำนะพ่อหนุ่ม เขาพูดกับไมเคิล ฉันเห็นจะต้องคุยกับพ่อมดเรื่องนายสักหน่อย ฉันไม่ชอบเด็กสันหลังยาว ในความเห็นของโซฟี ไมเคิลดูจะสุภาพเกินไปสำหรับนายคนนี้ แต่เธอก็รู้สึกหดหู่เสียจนไม่อยากสอดมือเข้าไปยุ่ง พอกัปตันจากไปแล้ว ไมเคิลก็กลับไปทำหน้านิ่วคิ้วขมวดกับเวทมนต์ของเขาอีกครั้ง โซฟีนั่งชุนถุงน่องของเธออยู่อย่างเงียบๆ เธอมีถุงน่องอยู่แค่คู่เดียว และเท้าที่มีกระดูกปูดโปนของเธอก็ทำมันขาดเป็นรูใหญ่ ชุดกระโปรงสีเทาของเธอตอนนี้ขาดลุ่ยและสกปรก เธอนึกสงสัยว่าเธอควรจะตัดส่วนที่เปื้อนน้อยที่สุดจากชุดสีฟ้าและเงินตัวเก่าของฮาวมาเย็บเป็นกระโปรงตัวใหม่ของเธอดีหรือไม่ แต่เธอก็ไม่กล้าถึงเพียงนั้น โซฟีฮะ ไมเคิลเรียก เงยหน้าขึ้นจากโน้ตแผ่นที่ 11 ของเขา คุณมีหลานสาวกี่คนหรือครับ โซฟีกลัวมาตลอดว่าไมเคิลจะถามคำถามนี้ พอเธออายุเท่าฉันนะพ่อหนุ่ม เธอพูด เธอก็นับไม่ถูกซะแล้วล่ะ หลานๆจะดูเหมือนกันไปหมด ในความคิดของฉัน เลตตี้ทั้งสองคนนั้นก็อาจเป็นฝาแฝดกันก็ได้ อ๋อ พวกเธอไม่เหมือนกันเสียทีเดียวหรอกฮะ ไมเคิลตอบ ซึ่งทำให้โซฟีประหลาดใจ หลานคนที่อยู่อัปเปอร์โฟลดิ้งไม่น่ารักเท่าเลตตี้ของผม เขาฉีกโน้ตแผ่นที่ 11 และเริ่มจดแผ่นที่ 12 ผมดีใจที่ฮาวไม่เคยเจอเลตตี้ของผม เขาพูด ตั้งต้นจดแผ่นที่ 13 และฉีกมันทิ้ง ผมอยากจะหัวเราะตอนที่มิสซิสแฟร์แฟกซ์บอกว่าเธอรู้ว่าฮาวเป็นใคร แล้วคุณยายล่ะฮะ ไม่หรอก โซฟีตอบ เรื่องนั้นไม่ทำให้ความรู้สึกของเลตตี้เปลี่ยนแปลงไป เธอคิดถึงใบหน้าสดใสของเลตตี้ใต้ร่มดอกแอปเปิ้ล ฉันสงสัยว่าจะไม่มีทางเลยหรือ เธอถามอย่างสิ้นหวัง ที่ฮาวจะตกหลุมรักเธอจริงๆ คาซิเฟอร์ส่งประกายสีเขียวขึ้นไปทางปล่องไฟ ผมล่ะกลัวว่าคุณยายจะเริ่มคิดแบบนั้น ไมเคิลพูด แต่คุณยายกำลังจะหลอกตัวเองเหมือนกับมิสซิสแฟร์แฟกซ์นะครับ เธอแน่ใจได้ยังไงกัน โซฟีถาม คาซิเฟอร์สบตากับไมเคิล เช้าวันนี้เขาลืมใช้เวลาในห้องน้ำอย่างน้อย1 ชั่วโมงหรือเปล่าฮะ ไมเคิลถาม เขาอยู่ในนั้นตั้ง2 ชั่วโมง คาซิเฟอร์ตอบ ใช้เวทมนต์กับใบหน้าของตัวเอง ช่างโง่เสียจริง อย่างที่เขาพูดแหละฮะ ไมเคิลพูด จนกว่าจะถึงวันไหนที่ฮาวลืมทำเรื่องพวกนี้ ผมถึงจะเชื่อว่าเขามีความรักจริงๆ โซฟีนึกถึงฮาวที่คุกเข่าอยู่ข้างเดียวในสวน วางท่าให้ดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วเธอก็รู้ว่าพวกเขาพูดถูก เธอคิดอยากเข้าไปในห้องน้ำและเทเวทมนต์เสริมความงามของฮาวลงไปในโถส้วมเสียให้หมด แต่เธอก็ไม่กล้าพอ แทนที่จะทำเช่นนั้น โซฟีกลับเดินโขยกเขยกเข้าไปหยิบชุดสีฟ้าและเงินขึ้นจากน้ำ ซึ่งเธอใช้เวลาที่เหลือทั้งวันตัดมันเป็นสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆ เพื่อเย็บติดกันเป็นกระโปรง ไมเคิลแตะบ่าเธออย่างอ่อนโยน เมื่อเขาเดินมาโยนกระดาษโน้ตแผ่นที่17ลงบนตัวคาซิเฟอร์ คุณยายก็รู้นี่ฮะ ที่สุดแล้วทุกคนก็จะกลับไปมีความสุขเหมือนเดิม ถึงตอนนั้นก็เห็นได้ชัดว่าไมเคิลกำลังมีปัญหากับเวทมนต์ของเขา เขาเลิกจดโน้ตและกวาดเขม่าลงมาจากปล่องไฟ คาซิเฟอร์ชะเง้อมองเขาอย่างสงสัย ไมเคิลหยิบรากไม้แห้งจากหนึ่งในบรรดาถุงซึ่งแขวนอยู่บนคาน ก่อนจะวางมันลงในเขม่าไฟ แล้วหลังจากใคร่ครวญอยู่พักใหญ่ เขาก็หมุนลูกบิดด้านสีฟ้าและหายไปในพอร์ตฮาเวนนาน20 นาที ไมเคิลกลับมาพร้อมกับเปลือกหอยขดเป็นวงก้นหอยอันใหญ่ แล้ววางมันลงรวมกับรากไม้และเขม่า จากนั้นเขาก็ฉีกกระดาษออกมาหลายแผ่นแล้วใส่ลงไปด้วยกัน เอาของทั้งหมดไปวางไว้หน้ากะโหลกแล้วเป่าลมใส่มัน ดังนั้นเขม่าและกระดาษจึงปลิวว่อนอยู่เหนือโต๊ะ เจ้าคิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ คาซิเฟลถามโซฟี ไมเคิลหยุดเป่าแล้วรวบรวมทุกอย่าง ทั้งกระดาษและสิ่งของทั้งหมดลงในครกแล้วบดผสมกัน พลางมองไปที่หัวกะโหลกอย่างคาดหวังบ่อยๆ แต่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงทดลองด้วยส่วนผสมอื่นๆ จากบรรดาถุงและโถต่างๆ ผมรู้สึกไม่สบายใจเลยที่แอบดูฮาว เขาประกาศเมื่อบดส่วนผสมชุดที่สามจนแหลกละเอียดอยู่ในชาม เขาอาจจะเชื่อถือไม่ได้ในเรื่องผู้หญิง แต่เขาก็ดีกับผมมาก เขารับผมเข้ามาเมื่อตอนที่ผมเป็นแค่เด็กกำพร้าที่ไม่มีใครต้องการ ที่มานั่งอยู่หน้าประตูบ้านของเขาในพอร์ตฮาเวน เรื่องเป็นมายังไงกันล่ะ โซฟีถามขณะที่เธอตัดสามเหลี่ยมสีฟ้าออกมาเป็นชิ้นๆ แม่ของผมตาย ส่วนพ่อของผมหายไปในพายุ ไมเคิลเล่า แล้วก็จะไม่มีใครต้องการคุณหรอกเมื่อเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ผมต้องระเห็จออกจากบ้านของเรา เพราะผมไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ผมพยายามจะอาศัยอยู่ข้างถนน แต่คนก็คอยแต่จะไล่ผมไปให้พ้นจากหน้าบ้านหรือเรือของพวกเขา จนที่แห่งเดียวที่ผมนึกออกก็คือ ตรงไหนสักแห่งที่คนกลัวเกินกว่าจะสอดมือเข้าไปยุ่ง ตอนนั้นฮาวเพิ่งเริ่มต้นรับงานเล็กๆ ในฐานะพ่อมดเจนกินส์ แต่ทุกคนก็พูดกันว่าบ้านของเขามีปีศาจสิงอยู่ ดังนั้นผมจึงนอนอยู่หน้าประตูบ้านของเขาอยู่สองสามคืน จนเช้าวันหนึ่ง ฮาวเปิดประตูออกมาเพื่อไปซื้อขนมปัง ทำให้ผมหงายหลังเข้ามาในบ้าน แล้วเขาก็บอกว่าผมจะรออยู่ข้างในก็ได้ระหว่างที่เขาออกไปซื้ออาหารสักอย่างสองอย่าง ผมเข้ามาแล้วก็เจอกับคาซิเฟอร์ ผมเริ่มคุยกับเขา เพราะผมไม่เคยเห็นปีศาจมาก่อน พวกเธอคุยกันเรื่องอะไร โซฟีถาม นึกสงสัยว่าคาซิเฟอร์จะขอให้ไมเคิลทำลายสัญญานั้นด้วยหรือเปล่า เขาเล่าปัญหาของเขาให้ข้าฟัง แล้วก็ร้องห่มร้องไห้บนตัวข้าใช่ไหมล่ะ คาซิเฟอร์ตอบ ดูเหมือนเขาจะไม่เคยคิดเลยว่าข้ามีปัญหาของตัวเองเหมือนกัน ผมไม่คิดว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนี่ฮะ คุณก็แค่บ่นไปเสียทุกเรื่องเท่านั้นเอง ไมเคิลพูด คุณออกจะใจดีกับผม เมื่อตอนเช้าวันนั้น ผมคิดว่าฮาวคงประทับใจ แต่คุณยายก็รู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาไม่ยอมพูดว่าผมจะอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่เขาก็ไม่ไล่ผมออกไปด้วย ดังนั้นผมก็เลยทำตัวให้เป็นประโยชน์เท่าที่ผมจะทำได้ อย่างเช่นดูแลเรื่องเงินทอง เพื่อที่เขาจะไม่จ่ายเงินทุกเหรียญที่เขาหามาได้จนหมด แล้วก็เรื่องอื่นๆ เวทมนต์ส่งเสียงซึ่งฟังคล้ายเสียงปัง และระเบิดเบาๆ ไมเคิลปัดเศษขี้เถ้าออกจากหัวกะโหลก ถอนใจ แล้วทดลองสูตรใหม่ โซฟีตั้งต้นเรียงผ้าสามเหลี่ยมสีฟ้าลงบนพื้นรอบตัว เพื่อเตรียมตัดมันเข้าด้วยกัน ผมทำเรื่องผิดพลาดตั้งเยอะแยะตอนที่ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ ไมเคิลเล่าต่อ แต่ฮาวก็ไม่เคยว่าผมแม้แต่คำเดียวฮะ ผมคิดว่าตอนนี้ผมทำได้ดีแล้ว และผมก็คิดว่าผมช่วยเรื่องเงินได้ ฮาวชอบซื้อเสื้อผ้าราคาแพงพวกนี้ เขาบอกว่าจะไม่มีใครจ้างพ่อมดที่ดูเหมือนจะทำมาหากินในสายงานนี้ไม่ได้ นั่นเพราะเขาชอบแต่งตัวต่างหาก คาซิเฟอร์แย้ม ดวงตาสีส้มมองอย่างมีความหมายไปยังโซฟีที่ทำงานของเธออยู่ เสื้อชุดนี้เสียแล้วนะ โซฟีพูด ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าหรอกฮะ ไมเคิลพูด จำฤดูหนาวปีที่แล้วตอนที่เราเหลือแค่ฟืนท่อนสุดท้ายของคุณได้ไหม ฮาวก็ออกไปข้างนอกและซื้อหัวกะโหลกกับกีตาร์ไร้ประโยชน์ตัวนั้นกลับมา และผมโมโหเขาจริงๆ เขาบอกว่าพวกมันดูเข้าท่าดี แล้วพวกเธอทำยังไงกันเรื่องฟืน โซฟีถาม ฮาวเสกเอามาหลายท่อนจากคนที่ติดเงินเขาอยู่ฮะ ไมเคิลตอบ อย่างน้อยเขาก็บอกว่าคนพวกนั้นติดเงินเขาอยู่ แล้วผมก็หวังว่าเขาคงจะพูดความจริง จากนั้นเราก็กินสาหร่ายกัน ฮาวบอกว่ามันดีต่อสุขภาพ มันอร่อยมากๆ คาซิเฟอร์งึมงำ ทั้งแห้งทั้งแข็ง ผมเกลียดสาหร่าย ไมเคิลจ้องลงไปในชามใส่ส่วนผสมที่บดแล้วอย่างใจลอย ผมไม่รู้สิฮะ เวทมนต์บทนี้ควรจะต้องมีส่วนผสม7อย่าง ยกเว้นแต่ว่านั่นจะหมายถึง7ขั้นตอน แต่ยังไงก็ลองในรูปดาว5แฉกดูก่อนก็แล้วกัน เขาวางชามนั้นลงบนพื้นก่อนใช้ชอล์กกวาดดาวห้าแฉกรอบชาม ผงในชามระเบิดรุนแรงจนพัดผ้าสามเหลี่ยมของโซฟีปลิวไปตกในเตา ไมเคิลสบถและลบเส้นชอล์กออกอย่างรวดเร็ว คุณยายฮะ ไมเคิลเรียก ผมผสมเวทมนต์บทนี้ไม่ได้ คุณยายจะมาช่วยผมหน่อยได้ไหมฮะ ราวกับหลานสักคนเอาการบ้านไปขอให้คุณยายช่วยทำแน่ะ โซฟีคิด รวบรวมชิ้นผ้าสามเหลี่ยมและเรียงมันใหม่อย่างใจเย็น ไหนดูสิ เธอพูดอย่างระมัดระวัง ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์เลยนะ ไมเคิลยื่นกระดาษหน้าตาแปลกประหลาดและมันวาวนิดๆให้เธออย่างกระตือรือร้น มันดูแปลกๆ แม้ว่าจะเป็นบทเวทมนต์ก็เถอะ ข้อความพิมพ์ด้วยอักษรตัวหนา แต่ค่อนไปทางสีเทาๆ และไม่ค่อยชัด แล้วยังมีสีเทาจางๆ เหมือนกับเมฆฝนที่กำลังสลายตัวอยู่ตามขอบกระดาษ คุณยายคิดยังไงฮะ ไมเคิลถาม โซฟีอ่าน มือเอื้อมอาจหาญคว้าดวงดารา แม้น เร พฤกษาผลิออกมาเป็นเด็กน้อย หลายปีล่วงผ่านหากยังหวนคะนึงคอย วิญญาณร้ายจึงพลอยได้มีขา จงสอนข้าให้สดับเงือกขับร้อง โปรดปัดป้องเหล็กในแห่งจิตริษยา และค้นหา ว่าสายลมใดหนา ซึ่งพัดพาสู่ดวงใจอันซื่อตรง คิดว่าข้อความข้างต้นนี้หมายความว่าอย่างไร จงแต่งบทที่สองด้วยตัวเอง